สวัสดีครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะนำเสนอเทคนิคและแนวทางการจัดวางกระเบื้องผู้พิการในทางลาดทางเดินข้ามถนนตามแบบมาตรฐานของสิงคโปร์ครับ ก่อนอื่นก็คือจะให้ดูลักษณะของทางเดินข้ามถนนในสิงคโปร์ก่อนนะครับว่ารูปแบบพื้นฐานเขาเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้าง องค์ประกอบของทางคนเดินข้ามถนนเนี่ยก็จะมีอยู่2ส่วน ก็คือส่วนที่เป็น พื้นที่บนทางเท้านะครับ กับส่วนพื้นที่ที่อยู่บนผิวจราจร ในพื้นที่ที่อยู่บนผิวจราจรเนี่ยเขาจะกำหนดขอบเขตของทางคนเดินข้ามถนนไว้ครับ ก็คือใช้เป็นเส้นปัก ไม่ได้ใช้เป็นทางม้าลายเหมือนบ้านเรา อันนี้ก็คือขอบเขตที่แสดงความกว้างของ ทางเดินข้ามถนน ความกว้างจะอยู่เท่านี้ คราวนี้ในส่วนของพื้นที่ทางเท้าเนี่ยเขาจะทำเป็นทางลาดให้ผิวเนี่ย ผิวตรงนี้ก็คือเท่ากับผิวจราจร รถเข็นสามารถ ผ่านไปได้ โดยลักษณะของพื้นที่ที่เป็น ทางเท้าครับ ทางเท้าที่อยู่ในทางลาดบริเวณทางข้ามเนี่ยจะต้องไม่มีสิ่งกีดขวางเลย เราจะเห็นว่าในพื้นที่ตรงนี้ครับไม่มีสิ่งกีดขวาง จะมีการปูกระเบื้องผู้พิการครับ เท่ากับความกว้าง ของ ทางข้ามถนน มีระยะห่างด้วยนะครับ คือมีระยะห่างเนี่ยมาจาก เส้นแบ่งระหว่างผิวจราจรกับทางเท้าก็คือเส้นนี้ มีระยะกำหนดด้วย เดี๋ยวจะอธิบายตามรูปแบบมาตรฐานนะครับ แล้วก็จะมีการกำหนดความกว้าง ของกระเบื้องผู้พิการ ตรงนี้ครับ เหลืองๆเนี่ย แล้วก็จะระบุ คือกระเบื้องผู้พิการเนี่ยไม่ใช่แค่การเตือนอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าสามารถบอกทิศทางของการเดินข้ามถนนได้ด้วย ว่าผู้พิการเนี่ยจะต้องเดินไปทางนี้ ได้อย่างไร นี่คือองค์ประกอบพื้นฐานของความเป็น ทางข้ามถนนที่มีการวางกระเบื้องเตือนสำหรับผู้พิการรูปแบบแบบนี้ครับ จะเห็นไหมเห็นว่าเนี่ยถ้าเกิดเรากำหนดช่องทางเดินแล้วเนี่ยครับเป็นเส้นสีขาวเนี่ย ตรงนี้ก็คือเกาะกลางก็ต้องว่างโล่งไม่มีสิ่งกีดขวาง เราเห็นว่าด้านหลังเนี่ยไม่มีสิ่งกีดขวางด้วยเหมือนกัน มีการปูกระเบื้องผู้พิการเนี่ยครับที่เป็นสีเหลืองเนี่ย คือจะต้องไม่กว้างเกินไปกว่าความกว้างของ ช่องทางเดินข้ามถนน เพราะว่า ความกว้างของกระเบื้องสีเหลืองเนี่ยผู้พิการเขามองไม่เห็นทางข้ามถนนหรอกครับ ถ้าเป็นทางม้าลายเขาก็มองไม่เห็น มันจะเป็นการระบุให้ผู้พิการทราบว่าความกว้างที่ปลอดภัยในการเดินข้ามถนนเนี่ยก็คือจากด้านซ้าย ไปถึงด้านขวาเนี่ย เป็นระยะ ที่เขาสามารถเดินได้ปลอดภัย เห็นไหมครับ คราวนี้ก็คือทั้งสองด้านเลย ทั้งสองด้านของถนนเนี่ย ก็จะมีช่องทางเดิน องค์ประกอบก็คือมีช่องทางเดิน มีการปูกระเบื้องผู้พิการ นะครับ มีการปูกระเบื้องผู้พิการ แล้วก็ต้อง ไม่กว้างเกินกว่า ความกว้างของ ทางเดินข้ามถนนด้วย เห็นไหม ว่าเนี่ยลักษณะของกระเบื้องผู้พิการเนี่ยครับ ต้องไม่กว้างเกินกว่าความกว้างของทางเดินข้ามถนน คราวนี้มันก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือรูปแบบที่ คันหินทางเท้าเนี่ยครับ มันเป็นช่วงของทางแยก แล้วมันทำรัศมีโค้งเนี่ยเยอะ นะครับ คือมันโค้งมาก เขาก็จะปูกระเบื้องเนี่ยเป็นลักษณะของ ขั้นบันได เป็นลักษณะของการเยื้องกัน แต่ว่ากระเบื้องผู้พิการที่วางอยู่เนี่ยสามารถบอกทิศทางของการเดินข้ามถนนได้ คือเขามีเทคนิควิธีว่ากระเบื้องปุ่มเตือนเนี่ย ไม่ได้เตือนอย่างเดียวว่า ทางเดินข้ามถนนอยู่ตรงไหน แต่ยังบอกได้ด้วยว่าทิศทางของการเดินข้ามถนนเนี่ยต้องไปทางนี้ เห็นไหมครับ อันนี้มาดูที่รูปแบบมาตรฐานกัน อันนี้ก็คือแบบมาตรฐานที่เป็น Type A นะครับ เขาจะบอกว่า รูปแบบทั่วไปเลยก็คือ ทางลาด อันนี้ก็คือส่วนของทางลาด เราจะแบ่งขอบเขตของทางเท้าก่อน วิธีการคือเราต้อง กำหนดขอบเขต ของทางเท้ากับผิวจราจรให้ได้ก่อน ด้านที่อยู่ด้านนี้ คือผิวจราจรก็คือถนน ส่วนด้านที่อยู่ด้านนี้ครับ คือทางเท้า ที่เป็นทางลาด ในส่วนที่เป็นถนนเนี่ย องค์ประกอบของ การกำหนดรายละเอียดนะครับ ของทางเดินข้ามถนนเนี่ย อย่างแรกเลยคือการจะต้องกำหนดขอบเขตทางข้ามถนนที่เป็นเส้นประครับ เพื่อเป็นการระบุความกว้างของช่องทางเดินก็คือเส้นนี้ โดยหลักทั่วไปมันขึ้นอยู่กับมาตรฐานของความกว้างช่องทางเดินข้ามถนนนะครับ ก็คือ อันนี้ ทั่วไปก็คือ 3 เมตร อย่างที่2ก็คือเราจะต้องกำหนดเส้นแบ่งระหว่างทางเท้ากับผิวจราจรก่อน เมื่อสักครู่เราก็กำหนดไปแล้วก็คือเส้นนี้ เส้นที่บอกว่าด้านนี้คือถนน ด้านนี้ก็คือทางเท้า ขั้นตอนที่3ก็คือเราจะต้องวางกระเบื้องผู้พิการนะครับ ตามมาตรฐาน ก็คือเนี่ยตรงนี้คือกระเบื้องผู้พิการ คราวนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนว่ากระเบื้องผู้พิการเนี่ยคืออะไร คือ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราเข้าใจอยู่ว่ากระเบื้องผู้พิการเนี่ยมันมี2รูปแบบ ก็คือกระเบื้องผู้พิการที่เป็นแถบยาว ลักษณะเป็นแถบแบบนี้ อันนี้เป็นลักษณะของการบอกว่าทิศทางของการเดินให้เดินไปตามแนวขนานกับกระเบื้องพวกนี้ กับอีกแบบหนึ่งก็คือแบบปุ่มนูน เป็นปุ่มกลมๆ นูนขึ้นมาจากกระเบื้องเล็กน้อยเนี่ยครับ ลักษณะแบบนี้ก็คือการเตือน สำหรับมาตรฐานของสิงคโปร์เนี่ยเขาจะใช้เฉพาะ กระเบื้องปุ่ม ในทางเท้านะครับ ใช้เฉพาะกระเบื้องปุ่ม ถ้าเป็นในงานอาคารเนี่ยก็จะมีอีกมาตรฐานหนึ่ง แต่สำหรับทางเท้าสาธารณะเนี่ยจะกำหนดเฉพาะกระเบื้องปุ่มนูน ไม่มีการนำทางด้วยกระเบื้องแถบนูนแบบนี้เลย คราวนี้กลับมาที่ขั้นตอนของการกำหนดรายละเอียดใน ทางข้ามถนนนะครับ ก็คือการวางกระเบื้องผู้พิการเนี่ย อันนี้ความกว้างมาตรฐานของกระเบื้องผู้พิการเนี่ยมันก็คือแผ่นละ 30 เซนติเมตร แต่ว่าเขาบอกว่าให้วาง กระเบื้องผู้พิการเนี่ยเป็นความกว้าง2แผ่น ก็คือความกว้างอันนี้ เนี่ยครับ กว้าง2แผ่น ก็คือระยะนี้ กลายเป็น 60 เซนติเมตร ความกว้าง ความยาวของกระเบื้องเนี่ย อันนี้คือด้านกว้าง อันนี้ด้านยาวก็คือด้านนี้ ให้ยาวเท่ากับ ความกว้าง ของทางเดินข้ามถนนอันนี้ เมื่อกี้บอกว่าความกว้างของทางเดินข้ามถนน 3 เมตร เพราะฉะนั้นวางกระเบื้องผู้พิการเนี่ย ก็กว้าง 3 เมตร ยาว 3 เมตร ขั้นตอนที่ 4 ก็คือการเอากระเบื้องปุ่มเตือนพวกนี้ครับ จะต้องร่นระยะให้ห่างจากเส้นแบ่งระหว่างผิวจราจรกับทางเท้าก็คือเส้นนี้ออกมา 30 เซนติเมตร คือเส้นนี้ ระยะนี้ 30 เซนติเมตร 30 เซนติเมตรเนี่ยอะไร บางมาตรฐานเนี่ยเขาอธิบายว่าระยะ 30 เซนติเมตรเนี่ยเพื่อบอกผู้พิการ เวลาผู้พิการเขาเดินมาถึงกระเบื้องปุ่มเตือนเนี่ย ระยะ 30 เซนติเมตรเป็นระยะมาตรฐาน ที่เขาให้ความหมายว่ามันเป็นระยะครึ่งก้าวเท้า หรือเป็นระยะที่ผู้พิการสามารถยื่นไม้เท้าเนี่ยเข้าไปสัมผัสกับขอบแบ่งนี้ได้ ผู้พิการก็จะรู้ว่าถ้ามีผู้พิการเวลายืนบนกระเบื้องเนี่ยครับ เขาก็จะได้รู้ว่าอีก 30 เซนติเมตร วัดจากขอบกระเบื้องไปเนี่ย มันจะเป็นผิวจราจร ทำให้เขารู้ว่าพฤติกรรมของการใช้งานพื้นที่ทางเท้ากับผิวจราจรเนี่ย มันห่างอยู่เป็นระยะ 30 เซนติเมตร เขาจะได้รู้สึกปลอดภัยนะครับ คือมันเตือนให้เขาระวัง คราวนี้ขั้นตอนที่ 5 ครับ คราวนี้ขั้นตอนที่ 5 ก็คือกระเบื้องพวกนี้มันวางแล้วเห็นไหมครับว่ามันเป็นรูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้า มันจะมีด้านสั้นก็คือด้านนี้ ด้านยาวก็คือด้านนี้ เขาให้วางด้านสั้นเนี่ย หันทิศทางของด้านสั้น ให้ขนานกับทิศทางของทางเดินข้ามถนน หมายความว่าถ้าทิศทางด้านสั้นเนี่ยมันหันขนานกับทิศทางเดินข้ามถนนเนี่ย ต้องไปบอกผู้พิการด้วยว่าทิศทางนี้คือทิศทางของการเดินที่ปลอดภัย มันก็จะตั้งฉากกับด้านยาว ความหมายอันนี้หมายความว่าถ้าเกิดเราปูกระเบื้องผู้พิการนะครับ ให้เป็นแบบนี้ สมมุติผมปูกระเบื้องผู้พิการให้มันเป็นแบบนี้ แล้วขอบมันหันทิศทางแบบนี้ หมายความว่าทิศทางของการเดินเนี่ยมันจะไปแบบนี้ ถ้าเราปูกระเบื้องแบบนี้ หมายความว่าคนเดินเนี่ยผู้พิการเขาจะเดินหลุดออกจากช่องทางเดินข้ามถนน ซึ่งเป็นอันตรายมาก อันนี้มันเป็นเทคนิคว่าเวลาปูกระเบื้องเนี่ยจะต้องวางให้ได้แบบนี้ แล้วไปสอนผู้พิการว่าทิศทางของการเดินข้ามถนนต้องเป็นแบบนี้ คราวนี้ เมื่อ รูปแบบก่อนนะครับ มันเป็นรูปแบบมาตรฐาน แต่ว่า ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันน้อยมากอะที่เวลาเราไปปูกระเบื้องผู้พิการเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย มันจะ ขนานไปกับขอบคันหินทางเท้า มันปูเวลาที่เราไปปูบริเวณ ในเวลาที่เราไปปูบริเวณทางแยกอะครับ มันก็จะเจอคันหินโค้งของ ทางแยก ลักษณะแบบนี้ เวลาที่มันเข้าโค้งเขาก็ แนะนำตามแบบไทป์ A เนี่ยนะครับว่า ให้ปูกระเบื้องผู้พิการเนี่ย เป็นพื้นที่ สี่เหลี่ยมผืนผ้านี้ไปก่อน ถ้าเว้นขอบออกมาด้านนี้ถึงด้านนี้ จากมุมนี้นะครับ มุมด้านนี้ได้ 30 เซนติเมตร มุมอีกด้านหนึ่งได้ 30 เซนติเมตรเนี่ย ก็ให้ปูเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ลักษณะนี้ได้เลย ทิศทางของการเดินข้ามถนนก็คือขนานกับด้านสั้นเป็นแบบนี้ ช่องทางเดินข้ามถนนก็คือขอบเขตนี้ถึงขอบเขตนี้ กรณีที่ คราวนี้เป็น Type B บ้าง กรณีที่เราวางกระเบื้องผู้พิการนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตามขอบเขต ความกว้างของทางเดินข้ามถนน คราวนี้มันจะมี มุม2มุมนี้นะครับ เรียกว่ามุมที่มีระยะทางสั้น กับมุมที่มีระยะทางยาว ด้านสั้นเนี่ยถ้าเราวางไว้ที่ 30 เซนติเมตรแล้ว ด้านที่มีระยะทางยาวเนี่ย มันยาวน้อยกว่า 90 เซนติเมตร ก็ให้วางเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมผืนผ้าตามรูปแบบนี้ได้เลย ทิศทางของการนำทางก็คือ จะตั้งฉากกับ ด้านยาว อีกกรณีหนึ่งก็คือลักษณะของคันหินทางเท้าเนี่ยมันโค้งมาก พอโค้งมากเวลาที่เรา วางกระเบื้องผู้พิการเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ลักษณะแบบนี้ เท่ากับความกว้างของทางเดินข้ามถนน อันนี้คือมุมด้านสั้นก็คือ 30 เซนติเมตร อันนี้ แต่ว่ามุมด้านยาวเนี่ยมาถึงขอบคันหินด้านเนี้ย มันมากกว่า 90 เซนติเมตรนะครับ 90 เซนติเมตร เขาบอกว่าไม่เอา ไม่ให้จัดกระเบื้องเนี่ย เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่ว่าให้สลับกระเบื้องก็คือทุกๆแผ่นเลยเนี่ย ตรงนี้ 30 เซนติเมตร มุมของกระเบื้องด้านนี้ก็ 30 เซนติเมตร คือ 30 เซนติเมตรทุกๆแผ่นไปที่ หน้าคันหินทางเท้า จนกว่า กระเบื้องแผ่นแรก ถึงแผ่นสุดท้าย จะได้เท่ากับความกว้างของทางเดินข้ามถนน ทิศทางของกระเบื้องที่เป็นด้านสั้นเนี่ยครับ ด้านนี้ต้องขนานไปกับ ทิศทางของการเดินในทางเดินข้ามถนนด้วย อันนี้ก็คือรูปแบบของไทซีที่คันหินโค้ง เมื่อสักครู่ที่เรา ให้ดูอะครับ มันก็จะเป็น รูปแบบแบบนี้ เห็นไหมครับ อันนี้คันหินทางเท้านี่มันโค้งมาก เขาไม่สามารถที่จะวางกระเบื้องเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าได้ ถ้าวางสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย กระเบื้องมันจะอยู่แบบนี้ กระเบื้องจะอยู่แบบนี้ ซึ่งระยะมันไกลมาก ระยะจากด้านไกลนะครับ มันไกลมาก เขาก็เลยเปลี่ยนใหม่ว่า คือหลักคิดของการเตือนผู้พิการก็คือ เราต้องบอกผู้พิการว่าอีก 30 เซนติเมตรมันจะเป็นถนนแล้ว แต่ว่าผู้พิการเดินมาถึงตรงนี้ 30 เซนติเมตร มันยังไม่เป็นถนนน่ะ เขาก็ไม่รู้แล้วล่ะว่าขอบเขตของความเป็นถนนมันอยู่ตรงไหน เขาก็เลยมาตรฐานเนี่ย เขาก็เลยแนะนำว่าควรจะปูเรียง ให้มัน สลับกันแบบนี้ครับ ให้มันเยื้องกันแบบนี้ คราวนี้กรณีที่ จะต้องมาปูกระเบื้องผู้พิการเนี่ยใกล้กันก็คือพอมันเป็นทางแยกเนี่ยมันมีการเดินข้ามถนนได้2ทิศทางก็คือทิศทางด้านนี้ กับทิศทางด้านนี้ คือถ้าเกิดทางเดินข้ามถนนเนี่ยด้านนี้นะครับ มันห่างออกมา มันก็สามารถปูกระเบื้องเนี่ยให้เต็มความกว้างของช่องทางเดินข้ามถนนนี้ได้ แต่ว่าถ้าทางเดินข้ามถนนเนี่ยมันใกล้กัน การที่ปูกระเบื้องผู้พิการให้มาชิดกันเนี่ย มันจะกลายเป็นว่า มันจะมีกระเบื้องผู้พิการ แนวนี้ด้วย ซึ่งสุดท้ายเนี่ยมันแนะนำทิศทางบริเวณนี้ไม่ได้ ถ้าผู้พิการเดินมาเนี่ยทิศทางของการเดินอาจจะเป็นลักษณะออกไปทางนี้ก็ได้ครับ เขาก็เลยระบุว่าให้เว้นขอบเนี่ยอย่างน้อยมุมด้านนี้นะครับ ถึงมุมด้านนี้ห่างกันต้องไม่น้อยกว่า 80 เซนติเมตร ก็คือเนี่ย เห็นไหมครับ ระยะ 80 เซนติเมตร แต่ว่าการวางกระเบื้องเนี่ย ต้องไม่กว้างกว่าทางเดินข้ามถนน เห็นไหมครับว่าช่องทางแบบนี้ เราไม่สามารถที่จะปูกระเบื้องผู้พิการให้มัน กว้างกว่าแนวทางเดินข้ามถนนออกมาแบบนี้ได้ เนี่ยคือถ้าเกิดเราปูกระเบื้องผู้พิการเนี่ยล้นแนวเนี้ยนะครับ มันหมายความว่าผู้พิการเขาอาจจะเดินแนวนี้ได้ คืออันเนี้ย กำลังมีคนเดินอยู่นอกขอบเขตของทางม้าลาย ซึ่งเป็นอันตราย ไม่มีมาตรฐานไหนเลยครับ ที่ผมเจอนะ คือไม่มีมาตรฐานไหนเลยที่แนะนำให้คนเดินนอกทางม้าลาย ผู้พิการเนี่ยเขาไม่เห็นทางม้าลาย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยให้ตัดออก ห้ามทำให้ปูกระเบื้องห้ามเกินกว่าความกว้างของทางม้าลาย เนี่ยสำหรับมาตรฐานของสิงคโปร์ครับ เขา ก็จะแนะนำแค่นี้เองก็คือ ในทางเท้าเนี่ยปกติคนสามารถที่จะเดินได้อยู่แล้ว ผู้พิการเนี่ยสามารถเดินในทางเท้าที่มีการ จัดการสิ่งกีดขวางได้ดีอยู่แล้ว โดยใช้ไม้เท้า แต่ว่าการเดินข้ามถนนเนี่ยมันเป็นอุปสรรค เพราะว่าไม่มีขอบเขต ไม่มีการกั้นเพื่อให้ไม้เท้าเนี่ยแตะไปได้ ก็เลยต้องอาศัยว่ากระเบื้องผู้พิการจะต้องระบุขอบเขตของความกว้างทางม้าลายได้ และยังต้อง ระบุทิศทางของการเดินข้ามถนนได้ด้วย อันนี้คือคอนเซปต์ของการปูกระเบื้องผู้พิการในทางเท้าอะครับ ก็สำหรับมาตรฐานสิงคโปร์มีเท่านี้ครับ คลิปต่อไปจะเป็นมาตรฐานของฮ่องกงครับ อังกฤษแล้วก็ ของญี่ปุ่น ติดตามต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ